สวัสดีครับวันนี้วันที่ 19 สิงหา 67 2567 นะครับ อยู่กับ Honda City 1.5 City 1.5 สีขาวปี 2014 นะครับเราขาย 179,000 บาท 179,000 บาทผ่อนเดือนละ 3,800 บาทของเรานี่ชอบจริงๆนะผ่อน 3,800 บาทเนี่ย จริงๆนะรถเราทุกคันนี่ 3,800 บาท เอาติด 2คันนั่นก็ 3,800 บาท นะฮะ 3,800 บาทเยอะ <coughs> ส่วน อวันซ่านั่น 2,900 บาท วันนั้นปี 2011 จัดได้6ปี 6 ปีเราขาย 139ผ่อนตกเดือนละ 2,900 บาท นะฮะ 2,900 บาทอวันซ่า คันสีทองนี่ 3,500 เพราะมันจัดได้แค่5ปี ส่วนคันนี้ 2,900 นะฮะ 2,900 เลี้ยวไปไหนอ่ะโฆษณา city อยู่ตัวกลับ Honda City ปี 2014 179,000 บาทผ่อนเดือน 3,800 บาทนะครับขาวเดิมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะถ้าขาวไม่เดิมจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับปี 2014 นะครับเราเปิดฝากระโปรงไว้เพื่อโชว์ห้องเครื่องเลยว่าเครื่องเราแห้ง ดูเลขเครื่องฮะ ดูเลขเครื่องแห้งๆนะฮะสะอาดสะอาดคันนี้สุขภาพดีมากเลยนะครับ ผมซูมให้ดูว่าจัด เห็นไหมแห้งกิ๊บ แห้งกิ๊บเสียงเครื่องจะดังหน่อยเสียงพัดลมนะฮะเพราะว่า iPhone มันจะชัดมาก iPhone 20 โอ้ยมันจะโดน AI บังคับปะเนี่ย พูดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวนี้พูดอะไรไม่ได้โดนบล็อกนะ โทษทีโทษที เล่นไม่ได้เลยเกียร์เกอร์แห้งหมดนะครับ เกียร์เกอร์แห้งหมดยูโพส เกียร์ยังอยู่เลย ยูโพสเกียร์ป่ะ ยูโพสเกียร์ แห้งเลยเครื่องเกียร์แห้งมากคันนี้สุขภาพดีมาก <coughs> คันนี้สุขภาพดีมาก สุขภาพดีมาก สุขภาพดีมากเครื่องแห้งมากถือว่าดี เลยถือว่าดีครับถือว่าโคตรดีมีล้อให้ขอบ15นะฮะล้อแม็กมีแล้ว ล้อแม็กมีแล้ว 179,000 บาทรถปี 2014 เลยนะฮะรถปี 2014 สดๆเลยล้อ หล่อๆเลยยางดันลอปนะฮะ1955515 ความนิ่มกำลังดีนะครับ 179,000 บาทรถปี 2014 โอ้โหปีนี้ฟังได้เลยนะ ปีนี้ฟังได้เลยล่ะ ปีนี้ฟังได้เลยล่ะไฟท้ายใสๆสดๆกริบๆจะพูดว่าอะไรดีเดี๋ยวนี้พูดอะไรก็ไม่ค่อยได้โดนบล็อกหมด ปิดกั้นการมองเห็นหมด <coughs> สวยๆ กันแมลงกันสาดมีหมดนะฮะกันสาดมีหมด กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกเบาะหนัง เพจเดิม เพจเดิมมาร์กเดิม รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะฮะ เบาะนี้เราฟอกทำความสะอาดหมดนะครับไร้ไรฝุ่นนะครับ ไร้ไรฝุ่นนะครับไม่มีไรฝุ่นนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังรอบคันนะฮะเบาะหนังรอบคัน เบาะหนังรอบคันนะครับประตูหน้าซ้ายประตูหลัง ดูประตูหลังนะฮะ เบาะหนังครับเบาะหนังหนังนะครับ 179,000 บาทผ่อนเดือน 3,800 บาท6 ปีนะฮะ6 ปี 6 ปีเท่านั้นนะ6 ปีเท่านั้น6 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 ปีเท่านั้น7 ปีก็จัดได้นะ ก็ถูกลงไปอีก300ก็เป็น 3,500 มันได้ถึง7 ปีฮะ อันนี้ฝั่งคนขับได้ถึง7 ปีกระจกไฟฟ้า แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นมาก Honda ดีแอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็ก ABS นะครับตัวนี้แอร์แบ็ก ABS วิทยุมีให้ถ้าใครจะ <coughs> วิทยุจะให้ผ่อนเดือน 3,800 อ่ะ ผมว่าก็ โอ้ย ถูก ไม่รู้จะถูกไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดระวังมิจฉาชีพด้วยมิจฉาชีพเยอะมากไอ้มิจฉาชีพนี่ตัวดีเลยนะทำให้รถราคาตกมันเช่ารถอย่างเงี้ยผมขาย 170,000 เนี่ย 180,000 เนี่ยมันไม่ขาย 120,000 โอ้ยที่รถบอกว่าราคาตกราคาตกเนี่ยบอกได้เลยนะว่าไอ้พวกมิจฉาชีพนี่ก็ร้ายกาจเหลือเกิน เป็นเพราะมันด้วยแหละเอารถพวกนี้มาแบบ ไปลงขายถูกๆอ่ะ